เกษตรเขาก็ให้เรา เราก็เอาต้นมาปลูก แล้วก็เราก็เอามาจาก จากต้นมันมาเอามาปลูก
อ๋อ ปลูกได้
นั่นแหละ
อันนี้มันอายุเท่าไหร่แล้วครับ ไผ่เนี่ย
มันสองสามปีแล้วยาเนี่ย มันสองสามปีแล้ว
โอ้ สามปีได้กินแล้วเนาะ
โอ้ยน้องสาวมันขายขายหน่อไม้ดองเรื่อยตัวเนี่ย เดี๋ยวเอาหน่อไม้ดำด้วยไปแกง อยู่รวมกันไหมเนี่ย คนละที่หรือ
ที่เดียวกันแหละครับ รวมกันรวมกัน
อ๋ออ่าจะได้ให้ไปถุงเดียวไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวพอแล้ว
อืม
อันนี้เป็นไผ่ตรงลืมแรงไหมครับ
อันนี้ไผ่ไผ่ลืมแรงเนี่ย
อืม
แต่ก่อนเกษตรสุทินแกอยู่นั่นนะแกเอาแกให้มาเนาะ เกษตรสุทินแกให้มา น้องสาวเขาก็เพิ่งตาดี ก็ช่วยกันที่นี่ทั้งบ้านละ ไม่ไหวก็ให้ น้องสาวเก็บแทนเทรัตเอ้ยไอเราก็สงสารน้องสาวเนาะ ช่วยช่วยกัน อันเนี้ยมันหมดออกหมดปี
อันนี้เขาเรียกไผ่อะไรครับตัวนี้
ไหน
นั่นแหละครับ
อันนี้ไผ่ไผ่ดำเขาเรียกไผ่ดำ เนี่ย
มันสีดำเลยเหรอครับ
มันก็ไม่สีดำแต่ว่ามันกินดีมันอร่อยมันหวานไงเนี่ยมันมันหมดรุ่นแล้ว
อ๋อ
น้องสาวก็จะให้ ขึ้นฟันเนี่ย
ไผ่ดำ ไผ่ที่ว่ากินสดไหมครับ
ฮะ
ใช่ไผ่กินสดไหม
เออไผ่แล้วที่เราต้มเราแกงนี่แหละ แต่ว่ามันจะไม่ขมเหมือนไผ่อันนั้นไง
อ๋อ